กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรีวิวบันเทิงแขกสัมภาษณ์พิเศษของผมในวันนี้สดๆนั่งอยู่ที่นี่นะคุณเต้ยพงศกรครับสวัสดีครับคุณเต้ยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณอ
ับสวัสดี
ครับผม
า
ครับผม
ดีใจใช่ไหมที่เข้ามาในรายการ
คุณอาหนูเป็นออยได้ไหมคะ
ครับผม โอ๊ยตายแล้ว
โอ้ย
อาครับจะให้ผมจิกหัวออกให้ไหมฮะเอา
โอ๊ย
คุณ
เอาไหมฮะ
จอนไปนั่งตรงนู้นเอาไป
ครับผม
โอ้ออกไปเลยครับ
เลย
หล่อนนั่นแหละไปนู่นนี่เต้าคุณออยมานั่งนี่
ผม
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
ผมพูดตรงๆนะคุณไม่ต้องไปจิกหัวเขาหรอกครับเพราะว่าผมคิดว่าเชียร์แกคงไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่
ครับ ครับผม เออ
โอ
แกค้งไม่ชอบใจ
ครับผม
ย
โอ๊ยตายแล้ว
เท่าไหร่
ครับผม
ตายแล้ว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 
เอางี้ดีกว่านะฮะจากอนุสนธิเมื่อวานนี้นี่เองนะที่มันเป็นกรณีเกิดขึ้นเลยนะเราได้คุยกันกับเชียร์อย่างสนุกสนาน
ครับ ครับ
แล้วเราก็พูดกันถึงละครเรื่องนี้เรื่องของกระแสซึ่งไม่ทราบว่าคุณทราบหรือยังแต่เชื่อว่าคงจะทราบนี่ว่า
ครับ
ละครของคุณนี่นะติดเทรนด์นะครับทวิตเตอร์อันดับหนึ่งและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นปัจจุบันนี้ณตอนนี้เลยตอบได้เลยว่าเรตติ้งอันดับหนึ่งคุณคือืคู่พระคู่นางที่มีเรตติ้งอันดับสูงสุดในช่องสามตอนนี้
อ ม
ครับ
ต้องพูดอย่างนั้นเลยรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่ติดตามเรามาเพราะว่าแฟนคลับบ้านเต้ยเชียร์เขาก็มีตั้งแต่ตอน fitting แล้ว
อืม
ก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับพี่เชียร์ก่อนดีกว่าครับที่เขาไว้ใจแล้วก็ขอบคุณช่องสามแล้วก็ขอบคุณพี่หน่องอนุโรชาครับที่ให้ผมได้มาต้อนรับพี่เชียร์เพราะเป็นเรื่องแรกเลยที่พี่เชียร์ได้มาเล่นกับทางช่องสาม
อืม ใช่ อืม
ที่พี่หน่องเขาไว้ใจแล้วก็แฟนคลับพี่เชียร์เขาไว้ใจเราด้วยให้เราดูแลพี่เชียร์
ครับคุณรู้ไหมว่าคำว่าอบอุ่นเนี่ยมันมีค่ากับเชียร์ขนาดไหนการมาเล่นละครซึ่งข้ามช่องมาเล่นแล้วเป็นครั้งแรกมันชี้เป็นชี้ตายชีวิตเขานะเพราะฉะนั้นการที่เขามาเล่นละครเรื่องนี้เขาบอกว่าเขาถ้าถามว่าตอนแรกว่าเขาสู้ไหมไม่ต้องถามผู้หญิงชื่อเชียร์นี่สู้อยู่แล้วคุณรู้จักนิสัยแต่ว่า
ครับ ครับ สู้ครับ รู้จักครับ
ความกังวลมีไม่มีแต่เขามาเจอคุณเขาพบกับรังสีความอบอุ่น
ใช
น้ำอุ่นแล้วครั่บ
คุณอาขาไปดูในละครดีกว่าเขาบอกว่า
เออเออ
ฮะ
มีฉากโรแมนติกเยอะมาก
อ๋อเหรอ
ครับ
เชียร์เมื่อวานถามเชียร์มาฉากที่ขี่หลังเชียร์บอกมันโอ้โหความรู้สึกถามว่าเขารู้สึกยังไงตอนเล่นฉากนั้นเขาบอกมันอบอุ่นมาก
ครับ
เออ
อืม
เต้ยจนอยากรู้ว่าอบอุ่นยังไงมาขี่
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หลัง
เดี๋ยวผมจิกให้อีกรอบครับเชียร์ครับเออ
ขี่หลังหน่อยอ่ะ
เอาอย่าง
เอาไม่ได้เหรอ
ครับผม
เออใส่ใส่กระโปรงอยู่นะครับใส่
ไม่ได้เหรอ
เออคุณอะไรจะไปขี่หลังครับเล่นเวลาเล่นอย่างนั้นฉากอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
กระโปรงอยู่ ครับ ครับ ก็เราก็ต้องอินไปตามบทนะครับเราก็เราก็ต้องเป็นอัดเขาก็ต้องเป็นออยคือมันก็อินมันก็มีรู้สึกดีบ้างแหละครับมันก็รู้สึกดีกับเขาครับรู้สึกดีกับออยเพราะว่ามัน
อืมอืมอืม อืมอืมอืม รู้สึกดี
ตอนนั้นแล้วคือบทมันผ่านเรื่องราวมามากมายพอสมควรแล้วตอนนั้นเรารักกันรัก
ครับ
รักแบบล้นหัวใจเลย
อืมอืม
เราแบบเราต้องอยากดูแลผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้น่าทนุถนอมเป็นคนที่เราแบบทนุถนอมเขา
เขาเวลาเวลาเขามันขี่หลังเราถามตรงๆเลยนะหนัก
นี่ไง
ครับ
ไหมหนักไหมครับ
หนักครับ
หนัก
เต้ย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 เต้
เออ
ครับ
ยนี่เบาๆ
อ๋อ
อ๋อ
หนูขายของตลอดเลย
คือคือ คืออันนั้นเขาอุ้มเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เขาอาจจะเคลี้ยงก็ได้นะ
ก่อน เอาอันนี้ดีกว่าคุณอา
มันเออ
ครับ
ขาฉากเขาบอกว่าแบบรักมันล้นใจแล้วใช่
อืม
เออ
ไหมเราก็
ฮะ
เออเออ
เลยต้องอยากจะดูแลเขา
อืม
ก็เลยปลุกเขาขึ้นมากินยา
เออเออ ตอนเขาไม่สบาย
อ๋อ
ตอนเขาไม่สบาย
ครับ
มันเป็น
วิธีปลุกเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ไปปลุกเขาอยากเป็นวิธีไหนเราแบบมันนุ่มนวลละมุนละม่อมได้ขนาดนั้นนะคะเต้ยคะ
เราก็ต้องค่อยๆปลุกเขาเพราะเขาแบบหลับอยู่ไง
อืม เออเออเออ
คือคนที่เรารักเราก็ต้องค่อยๆทนุถนอมเอ๊ะคนนี้แบบเหน่าเอ็นดูเราค่อยๆปลุกเขา
อืม อืม อืม
ใส่ใจเขาทีละเล็กทีละน้อยตั้งแต่หัวจรดเท้า
นี่นี่คุณดูนะคุณคุณจะเห็นภาพพร้อมๆกันกับเราเนี่ยนะว่า
อ่า ครับ
อืม
ค่ะ
ความน่ารักของเขาเนี่ยนะคือเขาค่อยๆตื่นจริงๆนะ
อือฮึ
ครับ
เขาค่อยๆนิดๆแล้วลืมตามาเห็นเป็นคุณ
อืม
อืม
รู้สึกเขามีความสุขมาก
อืม
เล่นฉากนี้กี่เทคครับ
น่าจะไม่เกินสองมั้งครับ
น่า
โอ
โอ้
เห็นไหม
ฮะไม่เกินสองเพราะว่า
้
เห็นไหม
มันมี
งั้นอันนี้คือแปล
อารมณ์มา
อ่ามัน
ว่า
เต็ม
เข้าคู่เข้าขา
ครับ
เอออันนี้อันนี้คือแปลว่าแบบเออเป็นวิธีการที่คุ้นเคยในชีวิตจริงหรือว่ายังไงฮะ
ไง
เฮ้ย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 
อะไรชีวิตจริง
เอาเอาเอาแล้ว
เออแบบแบบ
เฮ้ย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 
เอาแล้วเอาแล้ว
เวลาคุณกินยาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอ้ย
อ๋อ
ไม่รู้แหละแต่ว่าเขาบอกว่าฉากนี้เนี่ยเล่นไม่ถึงสองเทค
อืม
ฮะ
แต่ว่าอีฉากจูบทำไมหลายเทคคะเต้ย
เออเออ
เออ
เมื่อวาน
ใจเย็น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 
มันมีกว้างแคบอ่
ครับอ๋อเออมันหลายมุมก
อ๋อ
า
อ๋อมันเป็นเรื่อง
ล้องไง
อ๋อ
เทคนิคที่เราต้องเล่นหลาย
ใช่ครับเทคนิคใช่
เออ
ครั้งอ๋อ
ครับแต่เราก็ขอโทษพี่เขาทุกครั้งครับ
ใช่
อืมอืมอืม
อ๋อ
ฮะ
อืมอืม
เอาเอาตอนแบบจูบกันแบบอันนี้อันนี้เป็นตอนที่เรามโนว่าเราจูบเขาใช่ป่ะในความคิด
เนี่ย
ครับ
เรา
แล้ว
แล้วเธอต้องจูบรุนแรงขนาดนั้นเลยไง
ต้องคือต้องรุนแรงครับ
อ๋อเหรอ
คือคือตอนแรกนุ่มนวลแล้วชาลีบอกแล้วเพื่อนเราก็ให้คำแนะนำว่ามันต้องดุดื่มเราก็เลยแบบ
อ๋อเหรอ
ฮึบเอาเลยครับแล้วก็
อ๋อ
ดื่ม
เพื่อน
อ๋อ
เลย
บิ้วเพื่อนบิ้วว่า
เพื่อน
ใช่เพื่อน
ต้องดูด
บิว
บิว
ดื่ม
ต้องดูดดื่ม
อันนี้อันนี้คือภาพในมโนนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ความจริงอ่า
อ่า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 
ผม
คือเท่าที่ผมเคยเห็นมาเท่าที่ผมเคยเห็นละครนี่พูดตรงๆผมยังไม่เคยเห็นเต้ยเล่นละครแล้วจูบกับใครอย่างนี้เลยถูกไหมครับ
อ๋อ
จริงครับ
นะไม่เคยนะครับ
นี่
อืม
และในขณะที่ผมเคยเห็นเชียร์มาก็เหมือนกันผมยังไม่เคยเห็นเลยนะครับ
ครับผมอืม
เขาไม่
ตื่น
เออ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 
ไม่เคยเหมือนกันนะครับ
ตื่นตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ครับผม
เออ
ก็มีตื่นเต้นบ้างเลยครับจูบตั้งหลายครั้งซะขนาดนั้น
เลยครับ
เออ
ต้องต้องมีแบบไปแปรงฟันแบบอม
เออ
เฮ้ย
ลูกอมอะไรอย่างงี้ก่อนวะ
ผมแปรงฟันสองรอบ
โอ้โห
อ่า
อมลูกอมฉีดยา ฉีดยาดับกลิ่นปากอีก
โอ้โหละเอียดมากคุณ
ละเอียดจริง
ละเอียดมาก
เอองานละเอียด
เล่นไปกี่เทคคะอันนี้ฉาก
ๆก็ โอ้โหหลายเทคพอสมควรครับ
อืม
หลายเทคเลยใช่ไหม
เพราะว่ามันมีหลายหลายมุมพอสมควรครับ
อืมครับ
เล่นละครกับเชียร์ดีไหมครับ
ดีครับ
ยังไงครับ
เอ่อพี่เชียร์เขาเป็นคนที่ เราอยู่ด้วยแล้วเรามีความสุข
อืม
อืม
คืออยู่ด้วยแล้ว รู้สึกอบอุ่นรู้สึกเหมือนเขาคอยช่วยเหลือเราเขา เขาเป็น partner เราในการแสดงที่ดีมาก
อืม อืม
ถึงแม้ว่าคนดูจะเห็นเบื้องหลังแบบเขาขี้แกล้งเรานู่นนี่นั่นอย่างนี้แต่ว่าพอจริงๆแล้วเขาเข้าหน้าเซตเขามีสมาธิมาก
อืม
เขามีสมาธิแล้วเขาแบบโฟกัสมากๆแล้วเขาส่งอารมณ์มาให้เราเราก็เลยแบบส่งอารมณ์ให้เขากลับได้
งั้นงั้น
อืม
ครับ
ผมพูดคำนี้ได้ไหมครับว่าเขาเป็นมืออาชีพ
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
นะ
อืม
อืม
เชียร์เป็นมืออาชีพจริงนะในการแสดงถ้าเกิดดูแล้วจะเห็นเลยว่าเออในแต่ละฉากที่เขาเล่นเนี่ยเพราะว่าเขาต้องเล่นไม่รู้กี่บทบาทเมื่อวานเขาบอกว่าเล่นละครเรื่องนี้เรื่องเดียวเหมือนกับเล่นละคร
แปด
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 เรื่อง
เรื่อง
ฮะ
เรื่อง
เพราะว่าต้องปลอมตัวตลอด
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
ตลอดเลยแล้วก็เห็นบอก
หลายบทมากเลย
เขาต้องเป็นหลายๆอย่าง
เมื่อกี้ไงเมื่อกี้เต้ยบอกว่าเราจะเห็นแบบ
ใช่เมื่อกี้บอกว่าคือพอใช้คำว่าเบื้องหลังปุ๊บแล้วก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมีหลายเหตุการณ์ที่เชียร์ก็แกล้งคุณเต้ยเออก็เลยอยากจะรู้ว่าเออแล้ว
เออชอบแกล้งเขาบอกชอบแกล้ง
พี่แกล้งมะ
ใช่ครับ
แล้วคือเขาเขา
ยังไง
โอ้ย
เขาแกล้งอะไรฮะ
พี่แกล้งมากครับ
เออเออฮะ
เหรอ
อย่างอันเบาๆสุดเบาๆสุดก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือหยิบโทรศัพท์มือถือมากดให้มันล็อกล็อกแบบห้านาทีสิบ
อืม
<laughs> อ๋อเพื่อที่จะเปิด
นาที
อ๋อคือ
สูงสุด
ไม่ได้
คือคือคือมาใส่รหัสมั่ว
ใช่ ใช่ใส่รหัสมั่วใส่รหัสมั่ว
ต้องใส่รหัสมั่วเพื่อให้มันเครื่องมันล็อก
ครับผม
ใช่ล็อกไป
อ่
แล้วเรา
เรื่อยๆ
า
ก็ใช้ไม่ได้
แล้วเขาใช่ครับในระหว่างที่เราไปเข้าฉากที่ไม่มีเขาเข้าฉาก
อ่า
ว่าคุณไม่เคยคิดบ้างเหรอครับว่าเขาอาจจะไม่อยากให้คุณโทรหาใคร
ครับผม
เออ
อืม
เออไม่ไม่เคยคิดนะครับ
อืมเป็นประเด็น
อืมนั่นอันที่หนึ่งแล้วนะนั่นอัน
เออ
แต่พอมีงานมางานก็พลาดหมดเลยนะครับ
ที่หนึ่งแล้ว
โอ้โห
โถโถโถ
คืออย่างนี้นี่เอง
เออ
แล้วมีแกล้งอะไรอีกมีแกล้งอะไรอีก
เดี๋ยวกันนะโอเคอันนี้มีแกล้งมือถือมีแกล้งอะไรไหมฮะ
มีแกล้งครับมีแกล้งเอาแบบที่รุนแรงเลยมา
ครับ
อ่า
รุนแรงเลยก็คือเอาไส้กรอกอีสาน
อือฮึ
มายัดใส่ในกระเป๋า
อืม อืม
ฮะ จริงเหรอเนี่ย
ก็เหม็นนะดิ
เหม็นครับแล้วน้ำไส้กรอกอีสานก็หกใส่ในกระเป๋าหมดเลย
โอ้โห เออ โอ้โ
อืม
โ
แบบอัน
ห
ถ
นั้นแบบ
เอา
แสบจริง
ไม่โกรธเขาไม่โกรธเขา
หยอกหยอกหยอก
อืม
ๆอันนั้นก็มีโกรธนิดๆครับ
เออ
เหรอเหรอเหรอ
แต่เราก็ให้อภัยเขา
นี
ให้อภัยเขา
ด้วยความ
่
เออเออ
ที่เขาเป็นคนน่ารัก
เอ
เออ
โอ๊ยบ้า
อ
เห็นบอกว่าเจอกันครั้งแรก
บ้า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 
ครับผม
คุณคิดนะจอนลองนึกภาพนะ
ครับ
ครับ
เราเจอผู้หญิงครั้งแรกเราไม่รู้จักแล้วเป็นดาราดังขนาดนี้แล้วก็โอ้โหฝีมือฝีไม้เราก็เคยเห็นเล่นละคร
ครับ ครับ
มาครั้งแรกมาแล้วเรียกมามานี่ได้ขอแค่หูเอ๊ะมันเรื่องอะไร
ฮะ
ฮะ
ครับ
จริงครับ
เออมันเรื่องอะไร
เออ
มาครั้งแรกขอโทษนะครับพี่เจินแบบ
เออครับผม
เออ
อย่างนี้เลยเปิดดูอย่างนี้เลย
นี่ครับมาครั้งแรกนะครับ
เออ
ดูอย่างนี้เลยแบบ
ครับผมเขาพยายามจะละลายพฤติกรรมอะไร
ได้ได้เอาอีกเอาอีกนาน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 
โอ้ไม่ต้อง
เปล่า
นาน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 
ดูอย่างนี้เลยฮะดูอย่างนี้เลย
เจิญเจิญเจิญส่วนตัวแล้วนะเจิญเจิญส่วนตัว
ครับผม ครับผม
แล้ว
ไปนิดนึง
เออ
ดูใกล้มากเลยครับใกล้
เออ
ครับผม
กว่านี้อีกแบบ
เออ
เออ
ใกล้แบบเพ่งดูเลย
ขอแค่หูขอแค่หู
เออ
ใช่ครับพอ
แล้วหูเต้ยมันมีอะไรเหรอเลย
เออ
เขากลัวแบบมี
คนคน
เออ
ขี้หูอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออ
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 อ๋อ
คือเขาเขาจะได้แค่ให้
เออ
อ๋อ
คือเขาอะผมเพิ่งรู้ตอนไปออกรายการตีท้ายครัว
เออเออ
อืม
คือเขาอะมีปมทางด้านแบบเขาไม่มีขี้หู
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เขาเลยอยากแบบอยากอยากโดนแคะบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออยากโดนแคะ
อ๋อเก็บ
อืมอยาก
บ้าง
กอดเลยแบบ
โดนแคะบ้าง
เอา
เออไป
ใช่
โอเค
ไปเช็ดหู
เอางี้ดีกว่าครับอาครับผมขออนุญาตละกันขออนุญาตคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ
ฮะ
นะฮะผมขออนุญาตตรงประเด็นเลยละกันนะครับ
เอา
คุณเต้ยครับ
ครับ
คุณเล่นละครกับคุณเชียร์ มีเวลาอยู่ในกองละครด้วยกันเยอะ
ฮะ
โอ้
นะครับ กลั่นแกล้งกันเยอะ
โอ้
ครับ
เอออบอุ่นมากเออนะ
โห
ฮะ
ครับมีฉากที่ต้องจูบต้องอะไรอย่างนี้หลายเทปเหมือนกัน
ครับ ครับ
ถามเลยแล้วกันครับว่าเล่นละครด้วยกันคุณสนิทสนมกันมากไหม
สนิทสนิทมากครับ สนิทมาก
สนิทกันมากเลยแล้วมากขึ้นกว่าเดิมด้วยหรือเปล่า
สนิทมากครับ มันก็มากขึ้นเรื่อยๆตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันนะครับ
สนิทกันมากพอจนที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
ถ้าเป็นแฟนกันจริงๆอ่ะ
อืม
ได้ไหม
อะไรนะครับ
<laughs> เขาเขาบอกว่าจริงๆเขาตอนเนี้ยจิ้นจิ้นกันมากเลยอยากจะให้
<laughs> รู้สึกช็อกไปเลย ฮะ
เออ
เป็นแฟนกันจริงๆรู้สึกไงเอารู้สึกไงก่อนรู้สึกไง
เออ
รู้สึกยังไงล่ะครับพี่เชียร์เขาเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วเรามีความสุขรู้สึกอบอุ่น
อืม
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 อ่า เราเองก็ เราเองก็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 มันก็มีอินบ้างแหละมันก็มีรู้สึกดีบ้างแหละ
เฮ้ยพวกคุณสองคนถามไม่ได้เรื่องถามไม่ได้เรื่องถามไม่ได้เข้าประเด็นไม่ได้อย่างใจผมเลยผมอุตส่าห์นั่งนิ่งเงียบเพื่อให้คุณถาม
เออ
เชียร์เข้ามารายการผมแล้วผม
อืม
ครับ
ครับ
ถามเขาไปบอกว่าลำบากไหมถ้าจะเป็นแฟนกับเต้ยเขาตอบชัดเจนมากว่าก็ไม่ลำบากนะเพราะฉะนั้นผมถามคุณตรงๆเลยว่าลำบากไหมถ้าจะจีบเชียร์
ครับ ครับ ก็ไม่ลำบากครับ
นั่นละผมขอแค่นี้ผมต้องแต่
แต่ว่าช่วงนี้ พี่เชียร์เขาสวยขึ้นนะครับ
เออ
เออ
เขาสวยขึ้นไม่รู้ว่าจะมีคนจีบเขาหรือเปล่า
ไอ้
เออ
มี
จะบ้าบอ
เออ
คน
ลูกผู้ชายต้องสู้
ฮะ
ลูกผู้ชายต้องสู้ต่อให้จะมีคนจีบเท่าไหร่ก็ตาม ขอให้รู้ว่าถ้าเต้ยเดินมาแล้วที่เหลือหลีกไปนี่
โอ้โ
โอ้
นี่นี่นี่
ห
นี่
โอ้ครับ
นี่นี่นี่
เออต้องสู้นะต้องสู้นะต้อง
เออ
ครับ
สู้นะ
นี่อืม
คือคุณน่าจะน่าจะ
ครับ
น่าจะลองดูอะไรหลายๆอย่างซึ่งทีมงานเราทำงานจริงๆนะ
ครับ
ครับ
อืม
เราทำงานจริง
อืม
ทำงานครับ
ท่านผู้ชมดูภาพนี้นะครับ
ครับ
คนสองคนนะครับ ใช้ชีวิต
อืม
เหมือนกันจนเกินเหตุ
ครับผมอืม
เคสโทรศัพท์
ครับ
ไหนฮะขอดูหน่อยฮะ
คุณดูท่านผู้ชมดูนะครับ
ขอดูภาพครับ
เคสโทรศัพท์จอห์นครับเป็นไงครับ
เฮ้ย เหมือนกันมากเกินไปหรือเปล่าครับเออขอบสีดำเหมือนกันเออ
ครับ คุณซื้อให้เขาหรือเขาซื้อให้คุณครับ
เขาก็มีตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
แล้วของคุณมาใช้ยังไงครับ
และคุณ
ผมก็มีตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เหมือนกันโดยบังเอิญเหรอฮะ
บังเอิญครับ
โอเคโอเค
โอ้โหตายละ
โอ้ยพรหมลิขิต
โอ้โห
โอ
โอ้โ
ครับ
้
ห
หลักฐานหลักฐานที่สอง
ยพรหมลิขิต
ครับผม
ครับหลักฐานที่สอง
ครับผม
รองเท้าครับรองเท้า
รองเท้ามาครับ
ดูรองเท้าครับดูรองเท้าครับท่านผู้ชม
รองเท้า
นี่ครับ
รองเท้าเหมือนกันเลย
ฮะ
มันเป็นยังไงครับ
ยังไงฮะ
อันนี้มันก็บังเอิญไงครับอันนี้ผมตกใจมากที่มันเหมือนกันผมก็เลยถ่ายรูปลง
เออ อะไร เออ
ไอจี
เอ
นี่เป็นเรื่อง
อ
อ๋อ
ครับ
บังเอิญเหรอ
เฮ้ยทำไม
นี่เรื่องบังเอิญเหรอเต้ย
ครับบังเอิญครับ
ครับผมทำไมผมทำไมผมไม่บังเอิญถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยบ้างเนี่ยเออ
แล้วมัน
เออ
เฮ้ยมัน
นี่คุณบังเอิญสองอย่างเหมือนกันแล้วนะ
เออมัน มันบังเอิญเกินไป
ในในกองคุณในกองของคุณเนี่ยเวลาที่เราเล่นละครแล้วเมื่อเราเหงื่อแตกเหงื่อแตกหรือว่าผมเรายุ่งเรื่องนี้มีช่างแต่งหน้าทำผมไหมครับ
อืม อืม
มีครับ
มีเหรอ
อืม
มีเหรอแล้วแล้วภาพนี้มันอะไรครับ
ก็ก็มี
อืม
ถ้ามันมีทำไมการซับหน้ามันไม่เป็นช่างซับหน้าล่ะครับ
อ๋อ
อ้าว
มันอะไรครับ
ทำไมอ่ะ
เออ
เออพอดี
ทำไมอ่ะเต้ย
ครับผม
วันนั้นมันร้อนมาก
ครับผม
อืม
พี่เชียร์เขามีกระดาษทิชชู่พอดีเขาก็เลยมาซับให้อ่
เอ
อืม
าด้วยความเป็นห่วงเป็นใย
อืม
อครับผม
ความน่ารักของเขา
ครับผม
อืม
ครับ
เสียงคุณเริ่มสั่นแล้วนะครับ
อ๋อ แล้วเราแล้วเรา
แล้วครับหนาวครับหนาว
คือ
ประตูนี้ทำไมหนาวจังเลย
คือเมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็โอ้โห
นะครับ
อ่า
ขูดโต๊ะจนแบบเล็บสึกแล้วฮะ
มันมีอีกมันมีอีก
อืม มันมีอีกฮะ
อะไรอ่ะ
มันมี
มีมีอะไร
เรื่อง
อีก
ครับ
มันมีอีก
อะไรอีกอ่ะ
ล่าสุด
มันมีอีก
คุณเชียร์เนี่ยเขาไปไหว้พระที่พม่า
อ่า
อืม
เออแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาไปคนเดียวหรือเขามีใครไปด้วยหรือเขาไปด้วยกันหรือเปล่า
แต่เขาถ่ายรูป
อืม ใช่
อืม
แล้วในรูปเขาก็โพสต์ด้วยซึ่งคำพูดที่ทำให้ทางทีมงานของเราเนี่ยไม่ได้นอนจนถึงตีสองเพราะคำพูดโพสต์นี้ได้เขียนโพสต์ไว้ว่า
ฮะใช่ฮะ ครับผม เออ
ครับ
อืม
โอ้ยคิดถึงทริปพม่าจังแล้วก็แฮชแท็กว่าคนถ่ายหน้าตาดีมั้ง
อืม มั้งเออ
ใครถ่ายรูปนี้ครับ
ผมเองครับ
นั่นไง
เฮ้ย
ท่านผู้ชมครับไม่ต้องตามต่อไปอีกเลยนะฮะไปพม่าไปไหว้พระด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
ครับผมเออ
กัน
นี่
เป็นคู่ที่น่ารักที่สุด
ครับ คือ
ครับผมนี่
เดี๋ยวก่อนนะครับคือ
เดี๋ยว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 
ผมไม่ผมไม่ไม่ผมผมพอใจแล้วครับ
นิดนิดนึงฮะคือ คืออันนี้เป็นการตอบเพราะจำนวนต่อหลักฐานหรือว่าตอบเพราะว่าเออก็เคลียร์ตรงนี้ไปเลย
คุณต้องบอกคุณผู้ชมก่อน
ก็
ฮะ
ก็มันแน่นซะขนาดนี้
เออ
ต้องต้องบอกต้องบอกต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเนี่ยเราไม่ได้เตรียมกันเลยนะ
ครับผม ครับ
ไม่มี
เออ
โอ้
ไม่มีเลยแล้วเต้ยก็ไม่เห็นคำถามมาก่อนล่วงหน้า
ไม่มีฮะ
ไม่มีไม่มี
ด้วย
สดมากเลยครับ
สดมาก
ครับผม
แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับเรามีความสุขจริงๆที่คุณ
แล้วก็แบบ
ครับ
มารายการเราแล้วก็มีความสุขมากที่ละครของคุณเนี่ยนะครับ ซ่อนรักกามเทพเนี่ยมันประสบ
ฮะ
โอ้ย
ความสำเร็จอย่างสูงขอย้ำอีกทีนะท่านผู้ชมเป็นละครที่เรตติ้งสูงที่สุดในช่องสามตอนนี้เป็นคู่พระคู่นางคู่ฮิตที่สุดคู่ใหม่จะเรียกว่าคู่จิ้นไม่จิ้นเนี่ยพูดตรงๆนะฮะเขาต้องไปใช้ชีวิตกันเองผมไม่รู้ผมไม่รู้แต่ผม
อืม
ครับ
มาคุยกันสนุกสนานเฮฮาตามภาษาเราได้รู้เรื่องแบบนี้
ครับอืม
คุณมีอะไรอยากจะพูดกับแฟนๆคุณบ้างครับ
ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมซ่อนรักกามเทพของเราในวันศุกร์นี้ครับก็จะเป็นตอนสุดท้ายแล้วครับก็อยากจะฝากให้ติดตามชมด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นพัฒนาการของตัวละครอีกมุมหนึ่งนะครับจากที่ตลกมาแล้วขานี้มาดราม่าด้วยอาจจะมีคำขันแทรกเข้าไปด้วยสำหรับคนที่ยังดูไม่ทันนะครับก็ไปย้อนหลังดูได้เพราะว่ายังเหลือเวลาอีกเพราะวันนี้วัน
เออ
อืม
วันพุธใช่ไหมครับ
วันพุธวันพุธ
ใช่ครับ
พฤหัสยังมีเวลาย้อนวันนี้กับวันพฤหัสใช่
อืม
รับรองครับทุกคนจะต้องหลงรักในทุกๆตัวละครในเรื่องซ่อนรักกามเทพแล้วก็มาช่วยกันเชียร์นะครับว่าอาจจะเอาชนะใจคุณแม่กับคุณยายของออยได้หรือเปล่านะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับในซ่อนรักกามเทพครับ
อืม
และที่แน่ๆนะคุณหน่องผู้จัดบอกเลยว่าพี่ต่อยขาเชื่อหนูค่ะร้องไห้กันทั้งบ้านทั้งเมืองน้ำตาแตกแน่นอน
อืม
โอ้ย
เขาบอกอย่างนี้เลยเขาบอกอย่างนี้
อย่างนี้เลยฮะ
หนูเห็นหนูเห็นหนูเห็นช่วงหน้าไปแล้วของสัปดาห์ที่แล้วไง
อืม
แล้วครับ
หนูเห็นหนูเห็น
อ่า
teaser ไปแล้ว
อืม
ต้องรอลุ้นค่ะคุณ
อืม
โอ้ฉากนี้
ผู้ชม
อืม
ผม ร้องโอเคได้ครับได้ได้โอเคได้ครับได้
อย่าบอกให้ดูเดี๋ยวไม่ดูของผมผมโกรธเลย
โอเคได้ครับได้ได้
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับเต้ยที่มาร่วมรายการกับเราขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มากครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
มากครับ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เราจะพัก
ะ
ขอบคุณครับ
ตรงนี้กันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับสำหรับใครที่คิดอะไรไว้ก็
ขอบคุณครับ
สมปรารถนาไปแล้วล่ะนะฮะผมว่านะฮะสักครู่เดียวครับ
โอ๊ยจำเลยยอมรับ
และเป็นความจริงที่ไม่